น้องแจ็คค่ะล่าสุดมีข่าวว่าไปแอบหมั้นเงียบกับแบลน้องแบลอะไร
มั่นเหรอ
ใช
จ่ริงเหรอยังไม่ได้มั่นเลยยังไม่มีการมั่นอะไรทั้งสิ้นเลยครับผมแต่ก็แบบก็ทุกอย่างก็โอเค
เหรอ เหมือนวงในเขาแอบเมามาหรือว่าอยากมั่นอะไรหรือเปล่า
หรือมีวี่แววที่จะแบบ
ตัวผมไม่อยากแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูจังหวะอีกทีนึงใช่แบบว่าแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการมั่นอะไรครับผม
แจ็คอยาก
อ๋อ
ใช่
แล้วฝ่ายหญิงว่าไงบ้าง
เขาก็เราก็พูดคุยกันในระดับเบื้องต้นว่าแบบยังคือทุกอย่างยังไม่ได้แน่ชัดเลยก็คือคุยกันว่าเออถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ศึกษาใครก็เดี๋ยววันหนึ่งถ้ามีโอกาสก็แบบว่าเอออยากจะอยากจะเออเขาเรียกว่าใช้ชีวิตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คุยคุยกันไว้
แต่จริงๆก็คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
จะหกปีแล้วครับหกปีแล้วใช่ครับ
ค่ะนะคะแปลว่าข่าวมั่นนี่คือยังไม่มีก่อน
ยังครับยังยัง
หรือว่าเคยไปแอบคุยกับใครหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แบบเอยอยากมั่นหรือว่าอยากมีข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย
ผมคุยกับใคร มีแต่พูดเปรยๆมากกว่ามั้งว่าแบบว่าผมแบบเอออยากจะก็คือคนใกล้ตัวแหละว่าเอออยากเอออยากแต่งงานแล้วอะไรเงี้ย
เออพูดไปกับใครไหมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อืมเห็นพี่ๆในวงการเขาแต่งงานกันเยอะอะไรอย่างงี้
ก็พูดพูดไว้ แหมมันก็แบบบางทีเห็นอะไรแบบพันภาพคู่รักรักน่ารักบางทีเราก็มีอารมณ์ร่วมด้วยแบบว่าเอออยากอยากแต่งงานอะไรเงี้ย
ค่ะ เอออารมณ์อะไรคะ
อารมณ์แบบว่าอยากแต่งงานไง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าไงบ้าง
<laughs> ครับผม ผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยครับใช่ก็เพราะว่ายังไม่เห็นมีอะไรเป็นแน่ชัดเลยครับ
ค่ะ อ๋อนะ
พอพอได้ทราบข่าวมาว่าเหมือนแบบเรามีข่าวว่ากำลังจะมั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาได้ถามสอบถาม
ยังไม่มีถามเรื่องนี้เลยนะครับยังเลย
ส่วนตัวแอบงงไหมว่ามีข่าวมาได้ยังไง
ก็ก็เพิ่งได้ยินเนี่ยแหละครับว่าว่ามีข่าวเรื่องมั่นแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็ยังยังไม่มีอะไรแน่ชัดนะครับ
หรือว่าตัวแบลเองเหมือนว่าไปคุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้เออเหมือนผู้หญิงเขาก็อยากมีข่าวดีหรือเปล่า
ตัวเขาเองตัวเขาเองคิดว่าคงยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับใครมากกว่าแต่เป็นคงเป็นผมที่แบบว่าเหมือนกับไปพูดพูดกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าเพราะเราอยากมีข่าวดีจริงๆเหมือนเราก็พร้อมเขาก็พร้อมทำไมไม่เอาผู้ใหญ่ไปขออะไรอย่างนี้เลยอ่ะเพราะคบกันมาตั้งนานแล้ว
เออต้องดูจังหวะดูจังหวะอีกทีนึงอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เราก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเรา
แต่คบกันมาหกปีแล้วหลายๆคนก็กลัวเลขเจ็ดมากปีหน้านี้เลขหกหรือเลขเจ็ดคะ
โอ้ตอนแรกบอกว่าสองปีก็ต้องกลัวสามปีก็กลัวกลัวทุกปีเลยครับเราก็แบบเราก็พยายามคือก็มีคนเตือนแหละว่ายิ่งคบกันนานๆเนี้ยมันก็จะแบบมันก็จะมีเรื่องระหองระแหงกันเยอะขึ้นแต่เราก็บอกว่าเอ้ยเราก็อยู่กันด้วยความเข้าใจเนาะแล้วก็แบบว่าแบบปรับความเข้าใจกันคือไม่ไม่ทิ้งเรื่องให้ค้างคา
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะอย่างทุกปีเวลาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันบ้างไหมคะช่วงเทศกาลดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เทศกาลก็จะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์กันทุกเดือนอยู่แล้วก็เป็น
เอาเซอร์ไพรส์กันทุกเดือนเลย
ทุกเดือนเป็นวันที่เก้าของทุกเดือนก็จะเซอร์ไพรส์
ทำไมต้องวันที่เก้าคะ
ก็เป็นวันที่คบกันครับ
อ๋อก็คือ
วันที่เก้า ก็เซอร์ไพรส์ด้วยดอกไม้ทุกทุกเดือน
อ๋อวันที่เก้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็จะเตรียมกับกับคนรู้จักเราไว้แล้วก็แบบว่าก็เอ่อให้เอาดอกไม้ไปให้เขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ก็แบบเปลี่ยนวิธีเซอร์ไพรส์
เหมือนเราทำเซอร์ไพรส์ให้กับเขาใช่ไหมคะ
เปลี่ยนวิธีเซอร์ไพรส์ไปเรื่อยๆครับผม
แล้วแล้ว
ทุกเดือน
แสดงว่าเติมความหวานไม่ไม่ขาดเลยเนาะ
ก็คือด้วยความที่เอ่อรู้สึกว่าคนสวยก็ต้องเหมาะกับของสวยๆงามๆดอกไม้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบอยากจะเออให้เขา
แล้วอย่างตัวเขาเองอยากมีอะไรเซอร์ไพรส์เราบ่อยๆบ้างไหมคะ
เขาก็มีบางทีตอนนั้นที่ผมบินไปหาเขาที่อังกฤษเขาก็เซอร์ไพรส์แบบเออแบบเตรียมนาฬิกาไว้ให้อะไรก็ซื้อนาฬิกาให้อะไรก็เออแล้วก็แบบปลื้มปลื้มใจเพราะ
อืม แล้วอย่าง New Year ล่ะคะมีแผนไปเที่ยวไปเที่ยวไหน กัน
New Year ผมทำงานครับเขาเองก็แบบก็ก็น่าจะมีติดธุระด้วยเดี๋ยวเราดูอีกทีว่าจะตรงกันมากน้อยขนาดไหนครับผมแต่ก็อยากอยากไปแบบอยากไปเที่ยวไกลๆบ้างอะไรเงี้ยไป
ค่ะ
backpack อะไรเงี้ยครับผมชอบ
อ๋อ